ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับยางมาเบื้องสวนฝรั่งนะครับ หลังจากว่าได้ลงมาหลายมื้อนะครับ อ่าประมาณสามสี่มื้อห้ามื้อนะครับนี่บรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ มีหมอกนะครับตอนนี้อยู่ประมาณหกโมงกว่านะครับ อันนี้อยู่ประมาณหกโมงกว่านะครับบรรยากาศรอบๆหมอกที่จริงกับหมอกผมยืนอยู่ก็เป็นหมอกนะครับ อ่ามีหมอกลงนะครับ อ่าหลังจากห่อไปนะครับฝรั่งห่อไปนะครับ ไอ ห่อไปได้ประมาณเอ่อ เอ่อบาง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 ลูกก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อ่าเดือนเดือนเอเนี่ยครับลูกนี้ยังลูกนี้ก็ประมาณใหญ่ๆแล้วนะครับลูกใหญ่แล้วนะครับ มีมีอยู่หลายรุ่นนะครับกับประมาณห่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกที่เอาไว้ไว้ลูกนะครับเป็นฝรั่งอ่า หงเป่าซือนะครับเป็นฝรั่งเป็นฝรั่งหงเป่าซือนะครับ ผมไว้อยู่ประมาณสิบถึงสิบห้าลูกนะครับต่อต้นนะครับอ่าชุดแรกผมก็บ่รู้คือกันว่าเอ่อมันหลายบ่นะครับเพราะว่ามันเป็นลูกลูกรุ่นแรกนำนะครับลูกรุ่นแรกนำ อ่าอยู่นี่มีประมาณแปดสิบต้นนะครับรวมแล้วเล่าก็อยู่ประมาณเอ่อห้าร้อยลูกนะครับโอ้หกร้อยนะครับที่นับเบิ้งหกร้อยกว่านะครับหกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ อ่าที่นับเบิ้งนะครับ เอ่อตอนนี้ห่อแล้วอ่าคิดว่าน่าจะได้เก็บอยู่ประมาณอ่าประมาณกลางกลางเดือนกุมภานะครับกลางเดือนกุมภาตอนนี้ก็อยู่ปีใหม่นะครับ อยู่ในช่วงปีใหม่ก็อยู่อันประมาณมื้อนี้วันอาทิตย์วันที่ วันที่สิบมั้งนะครับวันที่เก้าวันที่สิบนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าบางต้นก็ห่อบ่กี่ลูกนะครับห่อบ่กี่ลูกนี่คือยังต้นนี้นะครับ ต้นนี้เอ่อห่อห่อได้ลูกเดียวนะครับแต่มันก็มีรุ่นลูกออกใหม่มานะครับ นะครับ มันก็จะมีติดติดรุ่นออกใหม่มานะครับ อ่าที่ผมเข้าไปศึกษาเบิ่งนะครับ เอ่อห้างเทียบกับเป็นช่วงอ่าบรรยากช่วงช่วง ช่วงสภาพอากาศนะครับถ้าถ้าสภาพอากาศเย็นเนี่ยมันก็สิติดดีนะครับผมก็บ่รู้คือกันว่าเกี่ยวกับอ่าพวก อ่าพวกปุ๋ยหรือเป็นการเด็ดยอดหยังหรือเปล่านะครับเนาะ ผมก็ทดลองไปเรื่อยๆอยู่เพิ่งเพิ่งปลูกได้ อ่าตอนนี้ก็อายุอายุอยู่ประมาณเอ่อ สิบเอ็ดเดือนนะครับสิ้นเดือนมกรานี่ก็ก็ไอ ไอครบหนึ่งปีนะครับครบหนึ่งปีเริ่มปล่อยลูกตั้งแต่เอ่อ แต่เก้าเดือนเริ่มปล่อยเริ่มปล่อยให้มันติดดอกให้มันมีดอกขึ้นมาประมาณ ประมาณเก้าเดือนนะครับผมจะเริ่มมามามาห่อ อ่ากว่าซึ่งมันร่วงนำนะครับมันร่วงมันสลัดลูกออก นะครับมันร่วงนำกับ เอ่อ อะไรล่ะ เอ่อพอมันร่วงน้ำพอมันร่วงน้ำผมก็คอปล่อยมาเรื่อยๆปล่อยมันมาติดช่วงอยู่ประมาณธันวานะครับ ประมาณธันวานะครับประมาณสองเดือนกว่าจะได้ห่อนะครับ มีร่วงแน่นะครับ ร่วงก็หลายเลยล่ะนะครับเนาะ อ่า มันก็อยู่ประมาณนี้ก็จะมีต้นน้อยนำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแผ่นแผ่นไปเบิ่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นต้นน้อยนี่ครับซุ้มต้นน้อยซุ้มใหญ่ตอนนี้ต้นน้อยตั้งหลายลูก ห่อหลายเหลือเกินครับหนึ่งสองสามนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด ครับแปดลูกนะครับซุ้มซุ้มนี่ก็ห้างห้างต้นกับห่อห้างต้นกับบ่ได้ห่อนะครับ ยังคือจังจังสี่มันก็น้อยอยู่นะครับ อ่าปลูกพร้อมกันนะครับปลูกพร้อมกัน อ่าสองต้นนั้นเป็นโรคนะครับเป็นโรคนะครับน่าจะเป็นเชื้อราลงนะครับ อ่าเพราะว่าไอ้ ตอนอ่ามันมีลูกขึ้นมานะครับมีลูกขึ้นมาลูกแล้วมันจะเป็นจุดๆเป็นเม็ดๆนะครับเป็นคือจังล่าหรือว่าเอ่อเพียเอียงลงสักอย่างนะครับผมก็เลยบ่ห่อเลยนะครับเด็ดออกนะครับ เด็ดออกอันนี้ห่อไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังห่ออยู่นะครับ ห่อมีห่ออยู่ถ้าเห็นอันประมาณลูกลูกที่เฮาบ่เห็นไหมครับ ลูกที่เฮาบ่เห็นมันใหญ่อยู่ก็เสียดายจังซี่นะบ่เด็ดทิ่ม <laughs> ย้อนเสียดายนะครับกินกิ่งกิ่งตอนเนี่ยอ่า ที่ผมว่าจะขยายพันธุ์นี่ก็อยู่อยู่ประมาณ อ่ามีร้อยก็กิ่งนะครับมีร้อยก็กิ่งแต่บ่รู้ว่าสิออกหัก ออกหักได้จักกิ่งนะครับเพราะว่าไอ้ ไอ้ตุ่มตอนมันแตกนะครับผมก็เอาถุงมาห่มแล้วก็ฉีด ฉีดอันนั้นเข้าไปนะครับฉีดอัน ฉีดไอ้ไอ้ไอ้น้ำผสมเอ่อเอ็มร้อยเข้าไปนะครับเพื่อให้มันไปกระตุ้นนะครับราก นะครับเพราะว่ามันมีบี เอ่อวิตามิน บี หนึ่งนะครับ มันซอยให้เอ่อ เอ่อเร่งรากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะครับ ต้นนี้ก็เป็นแตงโมนะครับ อยู่หน่วยยังน้อยๆอยู่นะครับพอ พึ่งหอนะครับอยู่ประมาณเหรียญสิบ นะครับ อยู่ประมาณเหรียญสิบอยู่ นี่เป็นแตงโมนะครับ ฝรั่งไส้แดงเดี๋ยวรอเบิ่งผลนะครับก็สิออยอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับอัปเดตไปเรื่อยๆว่ามันจังไดนะครับ ว่ามันเอ่ออันนั้นบ่เอ่อ สิได้กินหน่วยมันสิร่วงมันสิเน่ามันสิมีรามันสิมีอันนั้นบ่นะครับ อ่าหน่วยมันสิงามบ่นะครับเดี๋ยวก็สิค่อยๆทายไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนการลงขายผมก็ เวลาขายก็คือเอ่อ ตอนนี้ยังตอบบ่ได้เลยยังตอบบ่ได้เลยว่าสิไปขายหม้องใดน่าจะไปขายนำตลาดนัดนะครับแล้ว อ่าขายราคาซ้ำจิมจูไปนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าตอนขายนั้นราคามันสิอยู่ประมาณใดนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับขอบทุกคนทุกคนจริงๆนะครับ เอ่อมายางเบิงนะครับสวนฝรั่งนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ มีมงมีหมอกนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ